องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรร่วมแสดงความจงรักภักดี บันทึกเทปถวายพระพร เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2557 เวลา 15 นาฬิกาที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และข้าราชการประกอบด้วย นายปรีชาเลิกลาย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สิบเอกณรงค์อยู่ปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายอนงค์ฉิมพุทธ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และคณะข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร บันทึกเทปถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ที่จะถึงในเดือนหน้านี้ ซึ่งหน่วยงานสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์ ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ทุกหน่วยงานในเขต 8 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างประกอบด้วย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ และพิจิตร ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่ปวงชนชาวไทยทุกคนต้องเทิดทูนอย่างสูงสุดนั่นเองค่ะ